นี่ฮาวอรุณสวัสดิ์สวัสดีนะจ๊ะผู้ติดตามทั้งหลายวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้มาอยู่ในเกม Fortune Rabbit ตระกูล Fortune นะจ๊ะมาวันนี้มาที่ทุนกระต่าย400 บาทนะ400ตายแล้ววันนี้แก๊ง Fortune นะ แก๊ง Fortune ก็แต่พูดถึงก็ไม่ได้เล่น Fortune OX มานานแล้วนะ พี่วัวเนี่ย พี่เสือ ขอเล่นพี่กระต่ายก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยๆตามกันไปนะเดี๋ยวจะเล่นตามเกมที่ทุกท่านขอมาเลยนะ
Out.
ดูทรงคงยังเงียบๆอยู่
Hey.
ทรงยังคงเงียบๆอยู่
Aha! Yay!
เงียบกริบ เงียบเก็บเซ็ต ไป50หมุนไป เร่งรอบ ทบ ไม่รู้จะเล่นเกมไหนอะนะ แต่ได้ข่าวว่าช่วงนี้ก็ตายมันแบบแอบปั๊มปั๊มเปิดเปิดเปิดป่อง เปิดป่องแบบบักบัก ของจริงเลย ไม่แตกของจริงเลย จริง
好。
โอ้โหเบ็ด3 บาทแตกมาบาท80จะรั่วจะรั่ว มาสู้หลาย เติร์ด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  เรียบร้อยฟรีเกลือ มาได้มา109 บาท ประมาณ35 เท่านะ 6 เท่า ไม่ไหวละ เบ็ด5เลยดีกว่า เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอะ
Hey. Aha. Yay.
งมเข็มในมหาสมุทร งมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเจอ
好。Hey.
ดูดิ ดูดิ โอ้ โอ้โหดูซองดูซอง ดูซองแล้วโอ้โหกระเป๋ารั่วปะครับเนี่ย ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องจันพีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะกดเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่กดติดตามแฟนเพจ Facebook จารย์พีก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะพิมพ์ใน Facebook ว่าจารย์พีตีมือแตกนะเพจแท้คนไลค์ 13,000 คนนะ โอ้ โอ้โห เอาเรียบร้อยปะเนี่ย โอ้ หวานกรุบเลยปะเนี่ย ยังไงตามหมุนสุดท้าย เอาสู้หลายปะ สู้หลายแต่เหมือนจะไม่สู้หลายแล้ว มา17 บาทวะ ขอแบงค์ม่วง ขอแบงค์ม่วงหน่อยเห็นสีม่วงม่วง เห็นสีม่วงม่วงอะ เอาสีม่วงม่วงหน่อย โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะดอน โอ้โห เครื่อง222 บาท เป็นเบ็ด ขึ้นไป หาขึ้นอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าจะแตกให้หรือเปล่าแค่นั้นเอง งมเบ็ดตั้งนาน โอ้โหดู ได้เยอะกว่าฟรีเกมอีกอะ ได้เยอะกว่าฟรีเกมอีกบอกเลย โอ้โห มา สวยแต่ก็ได้น้อย แล้ว ดูพี่ต่ายเหรอ โอ้โห เบอร์ทองก็ไม่ลง งงเลยครับผม โอ้โห มาอย่างนี้ เยอะกว่าฟรีเกมอีก เอาง่ายๆ เยอะกว่าฟรีเกม โอ้โห ลดเบ็ดดูดิ ปั้นยากจังแท้ ไม่ขึ้นเลย โอ้ อ้าว อ้าวสู้หลาย สู้หลายอุ้ยเมื่อกี้เห็น700นี่มันเห็น700ลางๆโห เลยแบงค์สีม่วงไปอีกแล้ว ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ฝากกดเข้ามากันด้วยนะจ๊ะปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีคิดตังอะไรทั้งสิ้นเข้าฟรีนะเข้ามาดูได้เลยนอกจากจารย์มีก็ยังมีท่านอื่นด้วยนะ ก็ใครอยากให้จารย์รีวิวเกมหนังค่าย PG ทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ไม่เคยขาดจัดให้ตลอด โอ้โห ตามนั้น ตามนั้น360โอ้โห บอกแล้วฟรีเกมมันได้น้อยอ่ะ ได้น้อยจริง ปั้นเหนื่อย โอ้โหนึกว่าจะโดด เราก็นึกว่าจะโดด มันไม่โดดให้มันแบบไม่แตกเยอะ หาซองนานไปหน่อย โอ้ อืม โอ้โหดู วายหน้าเล็งอย่างตรงแต่ไม่แตกเลยเลยไม่แตกเลยเลย จบแล้ว จบแล้วมันจบแล้วครับนาย โอ้โห น่าปั้นได้แค่นี้แหละอ่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า